เปิดม่านสู่โลกแห่งพิพิธภัณฑ์สุดหรรษา Two Point Museum บน Nintendo Switch สอง พร้อมแล้วที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ประสบการณ์การบริหารพิพิธภัณฑ์ที่ไม่เหมือนใคร จากความสำเร็จอันล้นหลามของ Two Point Hospital และ Campus ที่ครองใจเกมเมอร์มาแล้วทั่วโลกคราวนี้ถึงเวลาที่คุณจะได้เนรมิตพิพิธภัณฑ์ในฝันของคุณเอง เตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่คือรีวิวที่จะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมของเกมนี้ จากโรงพยาบาลสู่มหาวิทยาลัย สู่พิพิธภัณฑ์ หลายคนคงคุ้นเคยกับ Two Point Hospital และ Campus ที่สร้างชื่อเสียง ให้กับค่ายนี้บน Switch รุ่นแรก ๆ ซึ่งได้รับความนิยมอย่างล้นหลามจนติดชาร์ตกันบ่อยๆ แถมยังมาพร้อมกับเวอร์ชั่น Jumbo Edition ที่จัดเต็มคอนเทนต์เสริมอีกด้วย และการมาถึงของ Museum ในครั้งนี้ก็เปรียบเสมือนการก้าวเข้าสู่ยุค Next Gen อย่างเต็มตัวบน Switch สอง เลยทีเดียว วันนี้ This is Game Thailand จะพาคุณไปสำรวจว่าเกมนี้จะมอบความประทับใจให้คุณได้มากน้อยแค่ไหน มาดูกันเลย ต่อยอดความสนุกกับธีมพิพิธภัณฑ์สุดสร้างสรรค์ เกมเพลย์ใหม่ๆ ที่อัดแน่นไปด้วยรายละเอียด ชีวิตภัณฑารักษ์ที่ไม่ได้มีแค่เรื่องสนุก กราฟิกและการแสดงผลบน Switch สอง บทสรุป เริ่มต้นการผจญภัยในโลกพิพิธภัณฑ์ เช่นเดียวกับเกมภาคก่อนหน้าคุณจะได้สนุกกับทั้งโหมดแคมเปญและ Sandbox เมนูก็ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยใช้งานง่ายขึ้น ในโหมดแคมเปญคุณจะได้สร้างและพัฒนาพิพิธภัณฑ์ในธีมต่างๆที่หลากหลายตั้งแต่ไดโนเสาร์สิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไปจนถึงพืชสุดแปลก แต่ละธีมก็จะมีกิมมิคเฉพาะตัวที่ทำให้คุณต้องร้องว้าว ปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ใน Sandbox Mode โหมดนี้จะเปิดโอกาสให้คุณได้ระเบิดไอเดียสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ คุณสามารถเลือกจัดแสดงสิ่งของหาพนักงานจัดโซนนิ่งได้ตามใจปรารถนาโดยไม่ต้องกังวลเรื่องงบประมาณหรือความพึงพอใจของผู้เข้าชม เหมาะสำหรับวางแผนไอเดียหรือเตรียมพร้อมก่อนลุยภารกิจในแคมเปญหลัก แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องระวังคือการวางวัตถุมากเกินไปอาจทำให้เครื่องมีอาการหน่วงได้ สิ่งของจัดแสดงมากมาย รอให้คุณค้นหา คุณสามารถนำสิ่งของต่างๆ มาจัดแสดงได้มากมายนับร้อยชนิด ยังไม่รวมถึงของตกแต่งที่จะช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับพิพิธภัณฑ์ของคุณ อย่าลืมใส่ใจเรื่องการจัดวางการบริการอาหารและที่นั่ง ทุกอย่างล้วนส่งผลต่อความสุขของผู้เข้าชม และที่สำคัญอย่าเผลอวางห้องน้ำไว้ไกลจากห้องโถงเชียว เกมเพลย์ที่เต็มไปด้วยรายละเอียด ในฐานะภัณฑารักษ์คุณจะต้องคอยหาของใหม่ๆ มาจัดแสดงอยู่เสมอ คุณสามารถส่งเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อค้นหาเบาะแส และโอกาสในการเจอของหายาก แต่คุณอาจต้องเผชิญกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่นการส่งเจ้าหน้าที่ไปกับเฮลิคอปเตอร์อาจเกิดอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ หรือการส่งแบบสอบถามเพื่อสำรวจความพึงพอใจของลูกค้า รายละเอียดเหล่านี้ช่วยเพิ่มความท้าทายและความสนุกให้กับเกม ชีวิตภัณฑารักษ์ไม่ได้มีแค่เรื่องสนุก บทบาทของคุณใน Two Point Museum ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเป็นเจ้าหน้าที่ คุณต้องดูแลทุกส่วน ตั้งแต่การหาพนักงานที่เหมาะสมกับแต่ละโซนดูแลความสุขของพวกเขาและส่งเสริมให้พวกเขาพัฒนาตัวเอง จำไว้ว่ายิ่งพนักงานเก่งเท่าไหร่คุณก็ต้องจ่ายเงินเดือนให้พวกเขามากขึ้นเท่านั้น นั่นหมายความว่าคุณต้องหาวิธีหาเงินให้มีประสิทธิภาพ ทุนนิยมหัวใจสำคัญในการก้าวไปข้างหน้า เมื่อคุณมีทีมงานที่แข็งแกร่ง พวกเขาพร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อความก้าวหน้าของพิพิธภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ออกแบบทัวร์เจ้าหน้าที่รักษาความสะอาด หรือทีมรักษาความปลอดภัยที่คอยสอดส่องไม่ให้มีโจรเข้ามา และใช่แล้ว พิพิธภัณฑ์ของคุณเต็มไปด้วยของล้ำค่า คุณจึงต้องมีทีมคอยเฝ้าระวังไม่ให้โจรขโมยของไป แต่เกมนี้แฝงไปด้วยความเป็นทุนนิยมอย่างแยบยล มันเรียบง่ายและตรงไปตรงมา ผลลัพธ์ที่คุณได้รับมาจากการที่คุณทุ่มเทแรงกายแรงใจ หากคุณต้องการความสมบูรณ์แบบเพียงแค่ซื้อใจทีมงานของคุณ เมื่อทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดีคุณก็จะมีเงินเลี้ยงดูพวกเขา มาตรวัดความสุข จะเติมเต็มได้ด้วยการที่พวกเขาแฮปปี้ที่จะทำงานให้คุณต่อไป ความสุขของลูกค้าส่วนหนึ่งของวงจรทุนนิยม พวกเขาพร้อมที่จะจ่ายเงินค่าตั๋วแพงๆเพื่อรับประสบการณ์ที่ดี ทัวร์จากผู้เชี่ยวชาญบริการที่น่าประทับใจความสะอาดและอาหารที่ดี สิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เรตติ้งของคุณดีขึ้น Two Point Museum กระตุ้นให้คุณทำตามเพื่อผ่านภารกิจ เกมจะตอบแทนผู้ที่ตั้งใจ นี่คือความยุติธรรมที่คุณควรได้รับเมื่อคุณทุ่มเทแรงกายแรงใจ หากลูกค้าและทีมงานยินดีที่จะตอบสนองคุณเช่นนี้ทำไมคุณจะไม่ตั้งใจทำให้มันสำเร็จ เป้าหมายของเกมคือการสร้างพิพิธภัณฑ์ที่ดีที่สุด ไม่มีใครที่พยายามแล้วควรถูกทรยศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทรัพยากรทั้งหมดพร้อมอยู่ตรงหน้าคุณ กราฟิกและการแสดงผลบน Switch สอง เกมเวอร์ชัน Nintendo Switch สอง สามารถแสดงผลได้อย่างน่าประทับใจ แม้ว่าเกมจะถูกออกแบบมาสำหรับเครื่องเล่น Next Gen โดยเฉพาะ แต่ Two Point Studios ก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้ความสนุกสนานถูกถ่ายทอดออกมา โดยไม่ลดทอนคุณภาพ บนหน้าจอโทรทัศน์ผ่าน Dock Mode คุณภาพกราฟิกคมชัดตามมาตรฐาน Handheld Mode เล่นได้ไม่มีปัญหา คุณสามารถนำเกมไปเล่นแบบพกพาได้ โดยไม่มีปัญหา แม้ว่าจะไม่ได้แสดงผลเต็มจอ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ พี แต่ก็ไม่ได้มัวจนเล่นไม่ได้ เอฟเฟกต์ต่างๆ ยังคงอยู่เกือบครบถ้วน ส่วนของ frame rate อยู่ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส ทั้งในโหมดทีวีและพกพา อาจมีกระตุกบ้างเล็กน้อยเมื่อมีสิ่งของหรือการกระทำเกิดขึ้นมากๆ บทสรุปเกมดีๆที่ไม่ควรพลาด Two Point Museum เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับเกมเมอร์ที่กำลังมองหาเกมแนวซิมูเลชันที่เล่นง่ายๆสนุกๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับแฟนๆ ของ Two Point Studios คุณคิดว่าอะไรคือจุดเด่นที่สุดของเกมนี้ คุณชอบระบบการบริหารจัดการพิพิธภัณฑ์แบบไหน มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย หากคุณสนใจเกมนี้ Two Point Museum วางจำหน่ายแล้วบน Nintendo Switch สอง PlayStation ห้า Xbox Series X S และ พี ซี และยังรองรับภาษาไทยอีกด้วย สุดท้ายนี้ขอขอบคุณ Sega Asia สำหรับเกมดีๆที่นำมารีวิว และถ้า This is Game Thailand มีข่าวสารหรือเรื่องราวน่าสนใจในวงการเกมอีกอย่าลืมติดตามกันนะครับ Control Six นักข่าวเกมที่แต่งตัวโป๊ที่สุดในประเทศไทย